สำหรับบรรยากาศนะคะในเรื่องของการสมัครสมาชิกวุฒิสภาวันแรกนะคะ หลายพื้นที่ไม่คึกคัก ขณะที่จังหวัดสงขลาก็พบว่ามีผู้ขอรับใบสมัครสูงเป็นอันดับที่ สิบสอง ของประเทศค่ะ บรรยากาศการสมัครสมาชิกวุฒิสภานะคะ วันแรกที่ผ่านมานั้นหลายพื้นที่ไม่คึกคักนะคะ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันแรกที่ในเรื่องของการรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรยากาศการสมัครสว ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองสงขลาก็พบว่าไม่คึกคักเท่าที่ควร โดยภายในสถานที่รับสมัครนะคะ มีผู้อำนวยการการเลือกตั้งอำเภอเมืองสงขลา และเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบนำเอกสารต่างๆ นั่งประจำโต๊ะลงทะเบียน และบันทึกข้อมูลต่างๆ เพื่อให้การสมัครเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โอกาสนี้นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยนางพเยียสิริโชติผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลา และผู้ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ในการสังเกตการณ์พบว่าณที่ว่าการอำเภอเมืองสงขลาเมื่อวานนี้มีผู้สมัครขอรับใบสมัคร หกสิบเจ็ด ราย ขณะที่ภาพรวมระดับจังหวัดมีผู้ขอรับใบสมัครรวม หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย ซึ่งมากเป็นอันดับที่ สิบสอง ของประเทศ
พร้อมกันนี้ได้มีการเน้นย้ำให้ผู้รับสมัครเลือกสวไม่สามารถหาเสียงได้นะครับแต่สามารถแนะนำตัวตามแบบข้อมูลแนะนำตัวของผู้สมัครตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกสมาชิกวุฒิสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมเน้นย้ำขอให้ผู้สมัครตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของตนเองให้ครบถ้วนถูกต้องก่อนยื่นเอกสารหลักฐานตามกฎหมาย พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ โดยสามารถสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ณ สถานที่ที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งระดับอำเภอเนี่ยกำหนดครับ